สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะสำหรับช่วงเวลายามเที่ยงนะคะ เวลา 12 นาฬิกา 58 นาทีเลยค่ะ อ่ะ เจ้าสิแนม แนมคอยย้อนอีหยัง เป็นตาสัง หรือว่าเป็นตาหัง หูดีอยู่ดองว่ามักเบิ่งโตข่อยเพราะหยัง สร้างเป็นตาสัง ผู้ชายสายตาอ่านกิน มาหวัสดีพี่ๆชาว TikTok ทุกคนด้วยนะคะ อ่ะ จะ ไม่เจอกันตั้งนานเลยใช่ไหมพี่ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ อยู่บ้านนี่แหละค่ะ แค่มองตาก็รู้ว่าคุณคิดอะไร อ่านกินฉันใช่ไหมใช่ไหมในใจคุณคิดจ้องมองมาสายตาคอยสะกิด รู้นะว่าคุณคิดอะไรกับฉัน เห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ชายเจ้าชู้มองมองดูไม่เคยเห็นหรือไงแฟชั่นแอบเปิดนิดหน่อยจ้องตาเป็นมัน มองมองกันตั้งบัดท้ายสวงอก แอบวาดภาพแอบฝันอยู่ในในหรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงอ่านกินจนแปลไม่ตรงอยากโลหกตัวเองเลยสายตา มองมองจริงจนผู้หญิงเขาต้องเอียมอายคือน้ำลายเลยนะพี่ชายเมื่อมองมา แอบข่มขืนกันด้วยสายตารู้นักรู้นะว่าสายตาอ่านกิน อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะคะพี่ๆทุกคน อ่ะ จะบ่ายโมงแล้วนะคะแป๊บเดียวเอง พะเยาอากาศหนาวมากเลยจ้ะพี่ ว่างๆแวะมาเที่ยวได้นะคะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ มองมองใจจนผู้หญิงเขาต้องเอียมอายคือน้ำลายเลยนะพี่ชายเมื่อมองมา แอบข่มขืนกันด้วยสายตารู้นักรู้นะว่าสายตาอ่านกินวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะพี่สวัสดีด้วยค่ะ